สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องและตอนนี้เรากำลังสีเดินทางไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งเนาะซึ่งเป็นบ่อนที่ว่าคนรู้จักเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่หันพี่น้องก็คือเอื้อยวะลีที่ว่าอยู่บ้านโพนเม็นนั่นเด้พี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวเนาะซึ่งตอนนี้ทางฝั่งลาวนี่ก็น้ำท่วมหลายบ่อนคือกันพี่น้องแล้วก็เมืองทิพย์ก็ท่วมเนาะแล้วก็เอื้อยวะลีนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่พี่ก็หลายปีแล้วพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เราก็จะเดินทางไปหาเอื้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นขายกาแฟอยู่ที่เขต Phakhanong คลองเตย แขวงคลองเตย ถนนพระรามสี่ปากซอยภูมิจิต พี่น้องเราจะพาทุกคนไปยามเอื้อยวาลีเนาะจื่อบ่พี่น้องที่ว่าทิพย์เคยไปทำบุญที่บ้านโพนเมนกับพระอาจารย์และก็พี่วาลีในตอนนั้นได้พี่น้องอยู่ แขวงคำม่วน เมืองหินบูนบ้านโพนเมนเนาะเดินทางมาด้วยกันก็มีน้องนาแล้วก็มีพี่ภาคฟ้าเนาะตอนนี้เราหากะผ่านสวนลุมพินีมาพี่น้อง
ครับอยู่บนถนนพระรามสี่ผ่านสวนลุมมาแล้ว
อยู่บน ถนนพระรามสี่เนาะยังอีกไกลบ่
ตรงนี้เขาเรียกว่าบ่อนไก่
เอ้าเป็นหยังคือเอิ้นว่าบ่อนไก่
ก็น่าสิมีบ่อนชนไก่แต่เก่าแหล้วเพิ่นเลยเอิ้นว่าบ่อนไก่
โอ้ซั่นบ่
<laughs>
ที่รู้สึกว่าทางเส้นนี้งามเนาะ
ครับ ถนนกว้างครับ
มีแต่ตึกงามๆเลย
ถนน
เฮาเฮาตั้งแต่เฮามากรุงเทพเรายังบ่ได้ผ่านเส้นนี้เด้เนาะ
ผ่านเรื่อยอยู่แต่เป็นประจำเอง
ผ่านเรื่อยอยู่บ่
แต่มันผ่านกลางคืนนำ
โอ้
ตอนที่ไปหาพี่ชายตันน่ะก็
รู้สึกว่ามีแต่ตึก โอ้ยครั้งก่อนนั่นว่าครั้งนี้ยังบ่ได้ผ่านแม่นบ่
มาแต่มันเป็นกลางคืนนะเออ ยังยัง
ครั้งนี้ยังบ่ได้ผ่าน
น่าจะยัง
ทางนี้ไปทางสุวรรณภูมิบ่
บอกไปสุวรรณภูมิได้
อ๋อ
ขึ้นทางด่วนได้ทั้งสองฝั่ง
ตอนเรามาหับอ้าย
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ เขาเอิ้น
ลิเคนน่ะเด้เรามาเส้นนี้บ่ที่ว่ารถติดน่ะ
แม่นอืมตอนนั้นเราสวนเขามามาหา
อืม แม่นบ่
ไอ้ชื่อหยังก่อนหลงชื่อจ้อยพี่ตันพี่ชายตัน
เอออ้ายคำดีหั้นบ่
เออก็มาเส้นนี้แหละสวนกันมา
อืม
นี่นี่มันสิขึ้นทางด่วนได้ทั้งสองทาง
โอ้
ไปสุวรรณภูมิได้ทั้งสองทางคือกันแล้วแต่ไผเลือกว่าทางไกลทางไกล
เนาะ
ทางซ้ายสิไกลกว่าทางขวาสิไกลกว่าเห็นบ่มันมีคำว่าสุวรรณภูมิ <laughs> ไปได้ทั้งสองทาง
สุวรรณภูมิ โอ้ยนี่เด้ท่าดินแดงแจ้งวัฒนะไสสุวรรณภูมิ
มองนี้มันแยกขึ้น แยกขึ้นทางด่วนทั้งสองทาง นี่ดี
สุวรรณภูมิ โอ้ซื้อไปก่อนเนาะ
มันมีรูปเครื่องบินนะ
ซื้อแล้วก็ตรงไป
จริงๆมันก็ไปได้ทั้งสองทาง ไปสุวรรณภูมิทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
อืม อันนี้เอิ้นสี่แยกหยังนี่
ตรงนี้เขาเอิ้นว่า ทางทางด่วนทางขึ้นทางด่วนถนนพระรามสี่
อ๋อ
แยกถนนเชื้อเพลิง
โดย
มันแถวเขาไปนั่นทางขวาน่ะไต่ทางด่วนน่ะไปเอิ้นถนนเชื้อเพลิง
อืม
ที่เอิ้นถนนเชื้อเพลิงก็คือเขาไปนั่นมันสิมีแต่คลังน้ำมันนะคลังเพลิง
โดย
คลังน้ำมันมันอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาหลาย
อ๋อ อ๋อบ่อนนี้มีหัวใจพร้อม
ครับ
ตอนนี้เป็นตึกรูปโลก
ของการไฟฟ้า
โอ้ การไฟฟ้าวะนี่
การไฟฟ้านครหลวง
โอ้ยการออกแบบ
อันเป็น เอ็ม อาร์ ที คลองเตย
ใช่
มองข้างหน้าการไฟฟ้าแหละ
โอ
มอง้ลงใต้ดินน่ะนะ เอ็ม อาร์ ที
โดย
รถไฟใต้ดินน่ะ เอ็ม อาร์ ที
เราบ่ทันได้ขี่ฮอดทุกสถานีส่ำเนาะนะเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาฮอดที่
นั่นเด้แม่นเลยอยู่ปากซอยเลยนะบัด
ซอย
นี่เด้นี่
ภูมิจิตแล้วพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
ไส
นั่น
เบิ่งเนาะ
นี่นี่
นี่บ่
เนสเล่
อ๋อนี่เด้อยู่นี่
เออ
เพิ่นกำลังตั้งร้านอยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาไปจอดวินมอไซค์เลยได้บ่
พี่วลีทำงานอยู่นี่เลยถ้าแม่นมานี่มาจั่งใดกับซอยภูมิจิตเลยเนาะ
อืม
โอ้แถวนี้เอิ้น Phakhanong เนาะ
สามแยก Phakhanong เลยนี่
สามแยก Phakhanong
ย่านนี้เอิ้น Phakhanong หมดแล้วนะ บี ที เอสก็มาได้นั่น
อ๋อ โอ้นั่ง บี ที เอส มาฮอดพี้
บี ที เอสมาลงสถานี Phakhanong แล้วก็ย่างจากสถานีมาจักหน่อย
อ๋อ
บ่ไกลนั่นสถานีมันอยู่นี่แหละ
โดย
แต่ย่างมานี่มันบังตึกนี่แหละสถานีมันอยู่หั่น
ใกล้ๆ บ่ได้เห็นกันโดนแล้วเดะนี่ตอนนี้
บ่ยากดอก
กลับรถมาแล้วพี่น้อง
อืม
เราต้องเข้าไปจอดในซอยแม่นบ่
จอดบังลานเพิ่นนี่แหละ
อ๋อได้ซะบ่อ๋อมันก็มีบ่อนว่างอยู่เนาะ
อืม
เอ๊ะมาแล้วมาแล้วจื่ออยู่บ่เดะเนาะ
สังเกตแล้วสังเกตแล้ว
<laughs> สังเกตแล้วเห็นกล้องแล้วเห็นกล้องแล้วมา
<laughs> เราหูแล้ว
อ่าสวัสดีจ้า
โดยสบายดีไปลงซิมกาแฟ
อ่า มามามาลงมา
อืม
มาที่จากขากันจะหยุดลงนี่แม่นบ่
ครับลงแล้วเนาะ
ไปลง มา
มาลงมาม่วนหลาย
จอดได้บ่รถนี่
ม่วนคัก
จอดรถได้บ่นี่เอ้ย
ได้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 อยู่ได้อยู่ไปกินข้าวหรือไป
กินข้าวแล้วแล้วก็มา
เข้ามา
โดยปิดไมค์เด้อ
อืม
นี่เนาะเอื้อยเพิ่นทำงานอยู่นี่เอื้อยวาลี่
<laughs> ดี เอ้ย
เอฟ ซี ก็บ่เห็นแล้วบ่ได้เอาหนาว
<laughs> ออกอายเนาะ
เอื้อยวาลี่เนาะอยู่บ้านโพนเม็นเมืองเห็นบุญ
<laughs> อ่าบ้านผลเม่น แข่งขมวน
แขวงคำม่วนตอนนี้น้ำท่วมบ้านคือกันเนาะ
อืม เอ้อน้ำท่วมบ้านแม่น <laughs> อืม
ทางบ้านทิพย์ก็น้ำท่วม ทางคำม่วนเมืองอื่นก็ท่วมท่วมหลายบ่อนเนาะ
ท่วมท่วมหลายท่วมคัก
เอฟ ซี ว่าคือบ่กลับเมืองลาวไปช่วยจักสิไปช่วยจั่งใด
<laughs> อยากไปช่วยแหล้วเนาะจังเฮ็ดจังไดเนาะอะไรกัน <laughs> พากันกินน้ำกินกินหยังกาแฟนั่นแหละกลับเมืองเราไปช่วยไปไอ้นี่กันผู้เล็กผู้น้อย
แม่น มา กลับเมือพู้นแหละพี่น้อง กลับเมือพู้นแหละตอนนี้ยังบ่ทันได้กลับเทื่อมาวันนี้
กินน้ำหยัง
น้องเอาชานมเย็น
ชานมเย็น
น้องนาเอาหยัง
พี่สาวฟ้าเอาอะไรพี่
น้องนาเอาหยัง
กาแฟบ่
กาแฟกินมาแล้ว
ที่กาแฟเย็น
กินมาแล้ว
โอเลี้ยง ชานมเย็น ชาบักนาว เอาชาบักนาว เอาชาบักนาวพี่
น้อง น้องนาชามะนาวโอเค
หอมอีหลีเนาะ
เอาซ่าบักนาวไปเปรี้ยวเด้อเอื้อยเด้อ
หอมแท้ โอ้เอ้ยใส่ใบเตยนำบ่นี่
อืม น้องเที่ยวกินหวานบ่
บ่แต่มัน
มัน <laughs> เน้นมันพี่ฝากฟ้าหวานบ่
โอ้ มันเฮ็ดใหม่ๆเลย
ฮะ
หวานไหมคะ
บ่บ่หวานเนี่ย
บ่หวานแห้งแม่ค้ามือนักเด้
พี่ว่าเอาหยัง
นักแล้วไอ้คนเฮ็ดผ้าให้
ใช่ฮะ
กาแฟกินมาแต่วัดแล้ว
เป็นเล็กวัดวะดิ
เป็นเด็กวัด
แม่น ไปกินข้าวอยู่วัดเด้
โอ้ดีดี เมื่อใดสิเมื่อบ้านเฮาล่ะ
เออวันที่น่าจะสิบหก
สิบหก ยังหลายมืออยู่ตัวนี้
ยังหลายมื้อ
เออยังหลายมืออยู่ มาก็แวะมาหาแหน่
หอมหอมนะ
อ่าหอม
เอื้อยเพิ่นใส่ใบเตยพร้อมพี่น้องในน้ำต้มมันก็เลยหอมหอมหอมใบเตย เจ้าสั่งหยังนะ
ฮะ
เจ้าสั่งหยัง
ช่างชามะนาว
ชามะนาวเนาะทิพย์กับพี่ฟ้าสั่งเป็นชานมเนาะ
เป็นชานม
นะ
แมน
มื้อนี้เราลองเฮ็ดคอนเทนต์ขาย ชานมสวยเอื้อยวารีดูสิได้ขายบ่
เอาไป สาว ก็เริ่มเออลูกสาว
ร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับร้านขายเครื่องมือไฟฟ้าพี่น้องแล้วก็อยู่ใกล้ บี ที เอส
หวานบ่ล่ะ
คลองเตยแม่นบ่เอื้อย
ส้มๆ
สถานี บี ที เอส คลองเตยแม่นบ่
อัน บี ที เอส พระโขนงลูก
อ๋อ B บี ที เอส พระโขนงเนาะ
อ่า บี ที เอส พระโขนง
อยู่บ่อนนี้เลยพี่น้องไกลไปไกลมาก็มาอุดหนุนเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อ ตอนนี้เรามาก็พอดีเป็นตอนแบบเที่ยงๆพอดีพี่น้อง
ส้มส้ม
รถเป็นหยังพี่ฟ้าฟ้า รถเป็นหยัง
นั่นแหละ
บ่เป็นหยังตัวนี้มันหลุดก็เลยมาเบิ่งซื่อ
ท้ายรถหัน
โอ้
ตัวหลักมันปกติมันจะเป็นเป็นไปเป็นเขาเอิ้นหยังวะ
เออ
กิ๊บล็อกแต่ว่าบ่ได้ใส่ใส่เป็นสาย
กิบล็อก
เรื่องรัดเลย
เออ ชามะนาว
ก็
กับเมื่อสุดนั่นเดเมื่อพระป้าตอนที่ไอ้ไปไอ้นะเฮ้ย
เอื้อยเว้าไหม เอื้อยเว้าไหมว่าเห็นน้องนาตัว
อ่าเห็นน้องนาในโทรศัพท์เหมือนตัวใหญ่ๆเหมือน
ตัวจริงเหรอคะ
ตัวจริงสวยค่ะเล็กหุ่นดีค่ะทั้งคู่ค่ะแต่พี่ฝากฟ้า อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
น้องนาสวยเกินนะจ๊ะมีคนสวยกว่าได้นะ
น้องนาสวยขึ้น
ก็คำถามเดิมๆเนาะ
น้องทิพย์ก็สวยขึ้น
อ่าน้องนา
เอาน้ำไหนไป
สวยกันทั้งคู่แต่พี่ฝากฟ้าน่ะอ้วนขึ้น
ตัวน้อย
<laughs>
ตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น
เห็นบ่เขาเอิ้นว่าคนพิเศษสั่งนำหลังได้ก่อนหมู่เห็นบ่
สวยกลับใหม่ยังนะ
เออ เป็นใจกำลัง
อ่า
อ่าอันนี้ของน้องนา
ยังมาง่ายกว่าโมนี่
เดี๋ยว
ไอ้หน่อยได้เห็นงานอยู่ไส
ไอ้น้อยก็อยู่บ้านคุณยายแหละบ้านคุณผู้หญิงเนี่ย ประเภทงานอยู่พุ่น
อยู่แล้ว มีแต่เอื้อยชายอยู่หนองเนาะ
อ่าเลยขายอยู่นอก
ใกล้บ่บ้านคุณยายน่ะ
ไอ้น้อยอยู่พุ่น สุขุมวิทยี่สิบสองพุ่น แล้วคุณยายอยู่สุขุมวิทยี่สิบสอง
อร่อยมาก
สุขุมวิทยี่สิบสองบ่แม่นบ่อนไปเฮ็ดอันวีซ่าหั้นบ่ซะแถวๆบ่อนเขาเฮ็ดวีซ่าน่ะบ่ตึกเขียวน่ะบ่
จังหวะเอื้อยก็ได้ตึกเขียวมองไหนบ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
สุขุมวิทยี่สิบสองก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
นี่
บ่
ถ้าเข้าทางคลองเตย
เขาทางพระรามสี่ก็ได้
ถ้าเข้าทางคลองเตยปากไอ้ซอยไผ่สิงโต
เขาทางพระรามสี่ก็ได้เลยตลาดคลองเตยมาหน่อยนึงอ่ะมีซอยเขา
อ่า ถ้าไปเส้นสุขุมวิทอ่าเข้าสุขุมวิทยี่สิบสองหรือยี่สิบ
นั่นถนนที่มีรถไฟฟ้าน่ะเห็นรางรถไฟฟ้าน่ะสุขุมวิท
เนี่ยข้าม นี่แหละทำมาหากินก็อาศัยอยู่กับไอ้พี่ๆเพื่อนนี่ละ สาวลาว น้องยูทูบเบอร์สาวลาว ใช่ยูทูบเบอร์สาวลาวไอ้ทิพย์สาวลาว
นี่เจ้าสังเกตคือซอยมหาดไทยเขา
ทิพย์สาวลาวพิมพ์เข้าไปเลย จ้า <laughs> กาแฟแก้วเล็ก
เราเริ่มกินนมเย็นแล้ว
แน่
เป็นได้รสชาติกินนมเย็นวันไหนมีเรื่องทุกวันหรือเปล่าบอก
นี่หวานนัว
<laughs>
ฮะ
หวานนัว
วันบอก
ใส่เกลือนำเด้
คิดว่าไม่อยู่แล้วเนี่ย
อยู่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 
เดี๋ยวมาใส่ของข่อยอีกแล้ว
อ๋อน้องยูทูบเบอร์
ตายแล้วสินัวเอาก่อนเก่าได้บัดนี้
เขามาเที่ยว แวะมาหา
ไม่ได้จำชื่อแต่ ก็กดไลค์ให้
สาวลาว
เคยดูไหมคะเดี๋ยวหนูดูให้
คลิปสาวลาวแล้วก็
ว้าย
คนยาวๆน่ะน้องนาพาทัวร์
คนยาวๆน้องนาพาทัวร์สัน
ดูอะไรนะที่มันพูดเกี่ยวกับ
เคยยัง
คนลาวที่
นี่ไงข้างล่างนี่แหละ นี่แหละ
สาวอะไรนะ
นี่แหละกดกดกดตรงลูกกลมๆเขาข้างล่างข้างล่างนี้
เคยดูไหมคะ
นี่แหละคนนี้แหละ นี่เหรอนั่นแหละนั่นแหละ
ชอบชอบดูรายการตามหาญาติ
ถ้า
โอ
ไหมคะ
กดติดตามกดกลมๆเข้าไปเออ้นั่นแหละกดตามน้องนาพาทัวร์ฟิวขาดแล้วเที่ยวหลายวัน <laughs> หมดแหละ
แล้วก็จะดูพวกเชียงตุง
อ๋อ
เชียงตุง เชียงตุงก็ดูแทบทุกคน
อ๋อ
แม่ฮ่องสอน ที่ ลูกศิษย์อันแน่
นี่ไงลูกศิษย์แน่ๆนางเอก
ผมดูแทบทุกคน
นางเอกล้านวิวตอนนั้นน่ะ
แต่ก่อนอันแน่จะไปทัวร์ในลาวที่ไปจับปลากับ
พรีเซนต์สิ
บ่าวอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ก็ได้ อันแน่ชุดต้นๆน่ะ ไปในลาวเยอะมาก
อ๋อ
ไปดัก ดักลี่ หาปลาในลาวอ่ะ ลูกศิษย์อันแน่ผมติดตามแทบทุกคน
เนี่ยรุ่นแรกรุ่นแรกของเขาเลยนะเนี่ยเห็นปะนะ
แล้วบ่จื้อตอนนั้นข้อยใส่สูทลาวูเด้
มี มีน้องอ แล้วก็น้องนาแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเขาเป็นเขาใส่ชุดผ้าผ้าถุง
ข้อยใส่สูทลาวแล้วบ่จื้อดอก
แต่ว่าเขาเพิ่งจะเป็นเป็นแบบนี้ตอนไม่นาน
เพราะว่า ยูทูบเบอร์ที่เก่งๆไม่ว่าในลาวในเชียงตุง
ค่ะ
แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยที่เป็นชนเผ่าเนี่ยลูกศิษย์อันแน่เนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่มันสอนหมด
อยู่นี่เพิ่นก็ได้ขายดีอยู่ได้เนาะพอดีเป็นแยกเด้
มีมีสร้อยมัน
เอื้อย
ทำเลดี
น้องสิได้กลับก่อนเลยได้ แต่ว่า
จะพากันไปใส่อีกนี่
จะไปพัทยาต่อ
อ๋อเดี๋ยวเราเอากาแฟพี่บอกว่าเอาน้ำเติมอะไรอีกแล้วลูก
โมพอแล้ว
เติมนมเย็นเติมนี่
อร่อย
เดี๋ยวหนังยาง
มันแต่บ่หวานเพราะว่าสั่งเพิ่นว่าบ่หวาน
จ้ะ
เท่าไหร่
ห้าสิบบาทจ้า
นะขอบคุณค่ะเกี่ยกับตองล่างไม้ตลอดบ่
แม่นแม่นแม่น
อ่ะ คันสมมุติว่าน้องสิไปเลยเนาะมีแต่ว่าอยากให้เอื้อยฝากร้านว่าถ้าแบบ เอฟ ซี เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นอยากสนับสนุนนี่สถานที่อยู่แถวใดบอกเลยเอื้อย
อยู่ถนนพระรามสี่ปากซอยภูมิจิตอ่า เอฟ ซี <laughs> ว่าจะไหนวะ ผ่านไปผ่านมาจากแวะก็แวะได้เด้อร้านอยู่ไอ้นี่แหละรถเข็นอยู่ปากซอยภูมิจีเอ้ยภูมิจิตถนนพระรามสี่
อ่ะฟัง โดย
เขตพระโขนงแขวงคลองเตย
ขายอะไรบ้างคะ
ขายมีชานมเย็นเนสกาแฟ ชาเขียว โกโก้ โอวัลตินไมโล แล้วก็หลายอย่างอยู่
น้ำบวย
ราคาตั้งแต่เท่าไหร่คะเท่าไหร่
<laughs> พวกน้ำบ๊วย ราคายี่สิบห้าถึงสามสิบบาทจ้า
อ่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเผื่อ
จ้า
เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาเนาะอยากมาอุดหนุนเพิ่นก็สามารถมาได้เนาะเพิ่นเป็นคนลาวขายให้หัวหน้าเนาะ
มาเลย แม่นขายให้นายจ้างเป็นลูกน้องเพิ่น
ขายให้นายจ้าง โดยอ่า
แหละขาย
สามารถมาอุดหนุนได้เนาะ
เจ้าของร้านเป็นคนไทย
มาอุดหนุนเด้ อ <laughs> เจ้าของร้านเป็นคนไทย
เจ้าของร้านเป็นคนไทย อืม มาไปเลยได้ไหมนี่อ่า
เดี๋ยว ป้าไหมเออ
โดยไป
ส่งอันนี้ให้พี่ฝากฝากอะ
วันนี้เราก็ โดยวันนี้เราก็จะเดินทางต่อเนาะพี่น้องเราจะมื้อนี้เราจะเดินทางไปที่พัทยาแต่ว่าก่อนที่จะไปขึ้นรถไปพัทยาเราก็จะไปแวะวัดธาตุทองก่อนเนาะก็คือเป็นวัดที่มี เอฟ ซี อยู่บ่อนนั้นเนาะก็คือฐานเจ้าคุณเนาะแต่ว่าทิพย์นั้นบ่จื่อชื่อเพิ่นเนาะที่ว่าเจอกันอยู่ที่วัดตีทศเทพในงานขัดยศของเจ้าท่านเจ้าคุณอาในมื้อนั้นเนาะแล้วก็พอดีเราก็ผ่านมาทางนี้ก็เลยว่าสิถือโอกาสไปยามวัดเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ที่ว่าติดตามทิพย์มาดนเนาะ ก็รู้สึกว่าดีใจหลายเนาะที่ว่ามีแบบว่า พระสงฆ์หลายองค์ที่แบบติดตามช่อง YouTube เนาะแล้วก็ให้ความเมตตากับเราอะนะมื้อนี้ได้ผ่านมาทางนี้ก็เลยแบบว่า จะไปยามวัดเพิ่นแหน่เนาะพี่ฟ้าเนาะ
แล้วให้น้องทิพย์ส่งให้
หาถ่ายรูป สิล่ำสิลากันพี่น้องที่เอื้อยเพิ่นให้ ตอนนี้พี่น้อง
เสียงผู้ใดหัวเราะอีก
เราก็ออกเดินทางต่อเนาะ เอื้อยวาลีก็ให้มาตื้ออยู่พี่น้องให้กินนำระหว่างทางเนาะทิพย์กับพี่ฟ้าฟ้าน้องนาเพิ่น
ครับ
กินตัวเก่ายังบ่ทันได้เบิด อืม อ่ะเดินทางต่อ
เราซื้ออาลี่
สถานีต่อโดย พี่อาลีเอื้อยอาลีสถานีต่อไปก็คือวัดธาตุทองเนาะทิพย์ก็บ่ทันได้เคยมาจักเทื่อ
อยู่บ่ไกล ย่างจากนี่ไปก็สองโล
บ่
เออ
ลาทิพย์ก็ยังบ่เคยไป แล้วเราก็บ่ได้บอกเพิ่นไว้เนาะว่าเราสิมา
อืม
บ่บ่มีข้อมูลติดต่อเพิ่นพี่น้อง
นั่นหลงซื้อจ้อย
นั่นพระอาจารย์บอกไว้อยู่
โทรไหมโทรไหม
ตอนนี้ก็เดินทางต่อแล้วพี่น้องก็ฝากหน่อยเนาะพี่น้องสำหรับร้านกาแฟที่ว่าเอื้อยปารีเพิ่นขายอยู่นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อถ้าผ่านไปผ่านมาแถวไกลๆเนาะพี่น้องร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ที่เขต Phakhanong แขวงคลองเตยถนนพระรามสี่ปากซอยภูมิจิตเด้อพี่น้องใกล้ๆกับสถานีรถไฟ Phakhanong เด้อพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้ทิพย์กะสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี